Slavery, y'all bitches boring. Now I need the foreign, now I need Dior. Take it off, pay your more to the car, play your part. Say no more. Love and war, shoot that door.
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Adriano นะครับผมซ้ายเพชฌฆาตขวาบุรีรัมย์เฮ้ยซ้ายเพชฌฆาตขวาหนองแคเอ้ยซ้ายเพชฌฆาตขวาเพชรบูรณ์เอ้ยถูกแล้วนะครับผมโอ้โห Adriano ของเรานี่ถือว่าฟอร์มร้อนแรงเลยแต่ stat นี่ดูอ่อนกว่าตัวร่าง big time เก่านะครับผมนี่ผมก็อัพ auto นะครับ stat ก็เป็นประมาณนี้เลย เขาบอกว่าตัวนี้ซ้ายเพชฌฆาตขวาเพชรบูรณ์จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับผมจะลองเอา Adriano มาลองยิงตีนขวาด้วยตอนนี้ก็อยู่ดิวิชั่นห้านะครับไปไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ทำการจับเจอห้องไปที่เรียบร้อยนะครับผมมา เจอกับโรม่าด้วยเรามาดูกันซิว่ามันจะเป็นขวาเพชรบูรณ์อย่างที่คนอื่นเขาบอกหรือเปล่านะครับ ไหนก็ดูทีมฝ่ายตรงข้ามหน่อยสิ วีฮาแลนด์เอ็มบัปเป้เมสซี่ เอาดี ของดีเลยเนี่ย แล้วก็มีบาดินี่นะครับ ผมจะไปยิงบุกไปยิงถึงประตูเขาได้หรือเปล่าประตูเขาจะได้จับลูกฟุตบอลจากเท้า Adriano หรือเปล่า เรามาลองดูกันเลยนะครับ มา ฝั่งโรม่าได้เป็นฝ่ายที่เริ่มเขี่ยกันนะครับผมโอ้โหโยนบนยาวมาเลยเหรอ ลูกสูตรปะเนี่ย พลิกเออหือฟ้าวดิโอ้จานเข้าแรงอย่างนั้นเจ้าคาเซโร่ไง เจ้าเมา จะเรียบร้อยติดดิครับ โดนโยกระชาก กระชากกระชากจี้ไปวิ่งจี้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  ลงโลงมา อาเดตโอ้โห วิ่งเลยไป มาเกเรเล่ สวิตไปหามาเกไม่ได้นะฮะเมื่อกี้ ไปเอาเบิร์ดเฟเรียไป สวยงาม เปลี่ยนแกนไหมเปลี่ยนแกนก่อน โอ้โหไม่ถึงนะฮะ บอดินี่ดักทางบอลได้ เอาละเอาละจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เปิดโอ้โหยิงเลย ใจมันแน่เกินไปปะวะ ทำนี้ก็จบสกอร์เก้าสิบเก้า เมสซี่เปิดเปิดจังหวะนี้ อืมใจแป้วใจแป้วคิดว่าเข้าครับ ถ้าลูกเมื่อกี้เข้านะอาริโดผมสกิดก็ต้องเข้าแล้วล่ะ ไป เปิดยาวๆอาริโน่หม่งหืมหม่งไม่ได้นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฮาแลนด์แข็งเกิน อะไรนะแล้วผมเคลียร์บอลไม่ขาดด้วย สวยงาม โดรานินโย ชี้ไม้ชี้มืออาริโน่ปึ๊บพลิกพลิกแล้วก็โป้งเรียบร้อยครับโป้งโป้งโอ้โหไม่ใช่ขวาครับแต่ซ้ายนะครับซ้ายเพชฌฆาต เขาให้ดูไหมเอ่ยเขาไม่ให้ดูนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสะใจนะครับ คิดว่าจะบุกหลังเขาไม่ได้ เอาละ เขาตั้งเกมบุกไปหนึ่งขีดนะครับ เอ้ยโหฮาแลนด์โอ้โหฮาแลนด์แข็งแข็งเดี๋ยวเจอมาเกไปดีแข็งขนาดไหนอะ เอาชิปแล้ว ชิปแล้ว ติดไปเอ้ยเมสซี่ติดไปก่อน มาดิมาดิ โอ้โหสี่ด่านมาเอาได้อยู่คาร์ลอสคาร์ลอสวิ่งคาร์ลอสวิ่งอีกนิดเดียวอือหือ คาร์ลอสวิ่งไม่ทันฮาคิมี่เหรอถามจริง ผมว่าละเขาต้องแบบทำชิ่งกับเมสซี่ไป ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่แล้วก็มานี่ โอ้โห สวย สวย เอาละเอาละการจ่ายของผมนี่เป็นปัญหาเป็นปัญหาอย่างสูงเลย อาริโนชิไมชิมืออือหือ ถ้าจ่ายแรงกว่านี้นี่คือ ทะลุช่องสวยๆเลยครับ โอ้โห เอ้ย ล้ำมันนะถ้าเมื่อกี้โดเรนโยได้นี่ล้ำมันนะครับ จ่ายกับโดเรนโยก่อน ไปโอ้โห ขอช็อตสวยๆสักช็อตนึงได้ไหม บนชี้ไม้ชี้มือเบคแฮมโอ้โหล้ำหน้า ล้ำขาหนึ่ง ไม่น่าเลยเบคแฮมหาช่องดีเกิน หาช่องดีเกิน อาริโน่เอาไม่ใช่อาริโน่ดีไปแคมดีโอ้โห ผมหลอนหมดละ ติดมาเกไปก่อน เกือบไปนะเมื่อกี้ จ่ายกลับให้กับชาวี่อลังโซอลองโซ แกพี่แกเดินถอยกลับไปนะ ถ้าเมื่อกี้จ่ายคือฝั่งนู้นได้ทันทีเลย ถ้ากลับพลาดเลยโดนสวนกลับทันที มาเริ่มต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับผม เอ้ยได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่าได้ได้แล้วไม่ได้แล้ว เมสซี่มามาดิมาดิมาดิเอา เอาฝันได้ทำอะไรอะเอา สวยติดก่อนดิครับไม่ยิงเอง ยิงนกยิงกา ยิงนกยิงกานะน่ะ โอบักมาอย่างนี้อันโน่มงให้ได้แย่งมงให้ได้ เฮ้ยนี่มาโล่งไปเลยไปเลยไปจังหวะนี้ไปวิ่งวิ่ง พลิกพลิกพลิกโอ้โหไม่ยิงด้วยใจดีตีลังกายิงแม่งเลยโอ้โห ผมจะยกให้กับอาเดโน่นะครับแต่โดเรนโยได้เฉย ยิงธรรมดาโลกไม่จำนะครับผมต้องจักรยานอากาศ อันนี้ เบคเฮม สวยครับจับบอลยาวเองนะครับจับบอลบอลยาวเองนะครับอันโน อ๋อ ใจเปียกๆไงไม่รู้ว่ะ เอาละ เขาเปิดแน่ๆเลยฮาแลนด์เตรียมมง ว่าแล้ว เฮ้ยเคลียร์สวย ได้อยู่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 ไอโนวิ่งไอโนวิ่ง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 รู้แล้วชี้ทำไมอ่ะ เฮ้ย ไปอยู่หลังเขาชี้ มาเกมาเกอาริโนชี้นี่ชี้ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วก็ยิงแม่งเลยโอ้โห ทุกคนดูดิครับอาริโน่นะครับจับบอลจังหวะแล้วกระชากหนี โอ้โหฝั่งนู้นไม่ให้ดูนะครับจังหวะสวยจัดยิงอย่างคม แต่เราอย่าเพิ่งได้ใจไปครับเราอย่าเพิ่งได้ใจไปฝั่งตรงข้ามสามารถตีกลับได้เสมอ อย่าเพิ่งได้ใจไป สวยงาม อ๋ออ๋อมาดินี่แข็ง เรียบร้อยโดนแล้วเนี่ยอ๋อ ยังเซฟได้อยู่นะครับปั่นเบาๆของ คิรีเอ็มบับเบ้นี่มาวงมาก่อน อ้าวจังหวะนี้หลุดอีกแล้วจี้มาจี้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 พี่ก่อนก่อนโอ้โห เอา ยิงวอลเล่ไปเลยนี่ อะไรผมเลยโลกมากเลย double touch แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับประตูที่สามโอ้ กะว่าจะเอาอาริโน่แฮตทริกนะครับผมแต่ รีรอไม่ได้สิมันเดินถอยไปข้างหลัง เอาเอาเอา เอาเอาเล่นแปลกๆแล้วไปตรงข้าม อะไรวิ่งอะไร อือหือ มาเกตนั่นแหละสวยจับบอลยาวเองนะครับ โอ้ ใจทันไม่ทันอยู่ไปแล้วจ้า ผมจะใจอาเดโน่ตรงกลางอะไรเนี่ยนิ้ว วิ่งมา อาเดโน่เตรียมโขกโอ้โหเกือบกดแฮตทริกนะครับผมอีกนิดเดียว ถือว่า ประตูเขาเหนียวพอตัวเลยครับ เปิดโค้งโค้งอาเดโน่โอ้โห ฉลับอีกแล้ว ได้ลุ้นได้เสี่ยวจริงๆคนนี้ เรียบร้อยครับผมจบไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ นะครับผมอานิโน่เกือบกดแฮตทริกอ่ะสองลูกคนเดียวเลยไม่แบ่งคนอื่นยิงเลยคมจัดนะครับผม ดูตาขอบบอลก็มากกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า มันจะสวยขนาดไหน อยากดูจังหวะเดโน่มาก นี่หรือเปล่า นี่ไม่ใช่นะครับ นี่จังหวะแรก จังหวะแรกผมว่าเฉยๆอะพลิกแล้วก็ยิงอะ นี่ไงกระชากมาแตะมาแตะแตะปุ้งโอ้โหคมเร็วแข็ง โคตรเก่งนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับอาเดโน่นะครับผมสมแล้วกับฉายาว่าซ้ายเพชรฆาตขวาเพชรบูรณ์นะครับผมยิงแต่ซ้ายนะแต่บอกเลยว่าถ้าเขาได้จับบอลแล้วก็ยิงจังหวะแรกนี่หวังผลได้สูงนะในกรอบเขตโทษนะต้องในกรอบเขตโทษนะต้องบอกก่อน ดูครับ stat ก็ไม่ได้หวือหวานะครับ แต่หลังจากเล่นจบมานี่คือ ผมไม่เชื่อ stat เลยอะ มันเก่งกว่า stat เยอะมากสำหรับความความรู้สึกผมเองนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ